เอมี่เล่าน้องชายฝันถึงอ๋อม อรรคพันธ์มาทำแบบนี้ใส่เหมือนมาลา ตั้งแต่วันแรกที่รู้ข่าวพระเอกอ๋อม อรรคพันธ์ได้จากไปอย่างสงบ ด้านสาวเอมี่ กลิ่นประทุมที่เป็นเพื่อนสนิทต่างช็อกและเสียใจไม่น้อยไปกว่าใคร แต่ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากกว่าวันแรก เอมี่ยอมรับว่ายังมีคิดถึงเขาบ้าง เพราะไม่เคยเสียคนที่ใกล้ตัวแบบนี้มากๆ เชื่อว่าเพื่อนไปดีแล้ว ไม่เจ็บไม่เหนื่อย เพราะที่ผ่านมาเขาเหนื่อยเจ็บมาก แต่ก็สู้ ซึ่งพอถึงวันที่เขาจากไปรู้สึกว่ามันเร็วมาก เราคิดว่าเขากำลังดีขึ้นแล้ว เวลาคุยกันอ๋อมจะชอบบ่นว่าเหงา ว่างแล้วให้มาหา ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ไป ตรงนี้ก็เป็นความรู้สึกผิด คิดว่าตัวเองทำหน้าที่เพื่อนไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยบอกเขาว่าอย่าโกรธกันนะ อะไรที่เคยทำรุนแรงเกินก็อโหสิกรรมให้กัน ถ้าทำให้โกรธก็ขอโทษ ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ เพื่อนทุกคนรักเขากันหมด เอมี่เผยว่าไม่ค่อยมีเซนส์ แต่เจเจ น้องชาย ฝันเห็นอ๋อม ในฝันอ๋อมมาแตะไหล่เหมือนมาลา หน้าตาอ๋อมนั้นดูดี คงหมดห่วงแล้ว เขาคงมีความสุขดี